สวัสดีค่ะเนยนะคะ วันนี้นะคะเนยก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชายนะคะ ที่แบบตัวเด็ดๆเลยนะคะ ที่แบบรีวิวแน่นมาก อันนี้แบบคนที่แบบใช้จริงมาการันตีเลยนะคะ ก็จะมีตัวนี้เลย ตัวนี้เรียกว่า Rado นะคะ ตัวนี้เรียกว่า Rado เป็นแบบฉีด อันนี้นะคะให้ฉีด 2 ที ฉีด 2 ทีก่อนที่จะมีกิจกรรมดึบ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 กันนะคะ อันนี้จะทำให้ เยนานนะคะ ทนเยทนเยนานนะคะ ฟิตยันเช้าเลยนะคะ ตัวนี้ฉีดแค่ 2 ทีเท่านั้น ฉีดไปเลยก่อนทำกิจกรรมนะคะ ตัวนี้เป็นทีเด็ดเลยนะคะ ก่อนทำกิจกรรมฉีดเข้าไปเลย รับรองว่าแข็งแน่นปักเยยันเช้ายังไหวอะ่ะ เนี่ยนะคะ ตัวนี้นะคะ